สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายทุกท่านครับสวัสดีนะครับเช้าวันนี้นะครับผมมีนะครับนะ รุ่นจินดามณีมนต์นะครับมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ เกือบ24รายการนะครับวันนี้ก็ นะครับไปได้พระเลขหลัก2หลักมานะ2หลักหลักเดียวมาแบ่งปันพี่น้องนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง EP ที่โอเคเลยนะครับโอเคเด็ดๆเลยนะครับนะเลขต้นๆนะครับไปได้มาจากพี่ชายใจดีครับจากชลบุรีครับมาแบ่งปันมาให้นะครับ เป็น ไปขอแบ่งเลขสวยๆมาพอมีบ้างครับพอมีมาบ้างนะครับเลขต้นเลข2หลักเลขหลักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้พี่เรามาเลือกชมดูนะครับหากชอบถูกใจองค์ไหนก็นะปิดกันเข้าไปได้นะครับนะราคาเดิมพี่นะครับราคาเดิมนะครับแต่บอกว่าเลขว่าที่เด็ดเลยนะครับ มาองค์แรกครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับเลข code number 24นะครับรายการนี้ตะกรุดทองแดง3ดอกนะครับนะด้านซ้ายด้านข้างและด้านล่างนี่ฮะสวยๆเลยครับเนื้อผงธูปนะครับนะผ่านเลยไหมพี่นะผมบอกเลยว่าสวย นี่ฮะ เลข code number 24ครับรายการนี้นะ350 บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับรายการที่2เป็นเนื้อผงขมิ้นนะครับตะกรุดเงินแท้นะครับนะเลข code number 30นะครับองค์นี้อยู่ที่400 บาทนะครับตะกรุดเงินนะครับอยู่ที่400 บาทนะครับรายการที่2ต่อมารายการที่3ครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากตะกรุดเงินนะครับเลข code number 20นะครับเนื้อชั้นหมากตะกรุดเงินเลข code number 20นะครับเนี่ยฮะรายการที่3นะครับพี่นะครับสวยๆทุกองค์เลยนะฮะ ต่อมารายการที่4ครับเนื้อชั้นหมากเช่นเดียวกันครับนะตะกรุดเงินแท้คู่นะครับเลข code number หมายเลข10นะครับรายการที่4เลข code number หมายเลข10นะฮะบอกเลยว่าทีเด็ดเลยครับนะวันนี้นะครับใครได้ห้ามพลาดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่5นะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนะตะกรุดทองทิพย์2ดอกนะฮะเลข code number หมายเลข64นะครับเลข code number หมายเลข64ครับนี่ฮะ รายการที่5นะครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องไปอยู่ที่300นะครับ300 บาทพอพี่รายการที่5ต่อมารายการที่6ครับรายการที่6นะครับรายการนี้เป็นติดจีวรหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับโรยจีวรนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อชานหมากนะครับรายการนี้เป็นเนื้อชานหมากเลข code number หมายเลข3นะครับรายการนี้อยู่ที่400 บาทนะฮะรายการที่6รายการนี้อยู่400 บาทนะครับโรยจีวร ต่อมารายการที่7ครับรายการนี้เนื้อผงธูปตะกรุดทองแดง3ดอกครับนะเลข code number หมายเลข14ครับวันเลนไทน์นะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่350 บาทนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่8ครับนะฮะรายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากโรยจีวรนะครับเลข code number หมายเลข60นะครับเลข code number หมายเลข60พี่รายการนี้เนื้อชั้นหมากอยู่ที่400 บาทนะครับรายการโรยจีวรนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อว่านสบู่เลื่อนตะกรุดทองแดงนะครับนะรายการนี้เอาไปพี่นะครับเลขสวยด้วยนะขอ350 บาทครับเลข code number 55หมายเลขเบิ้ลนะครับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงตะกรุดทองทิพย์3ดอกครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์28ครับเลขค้นเบอร์28ที่รายการนี้300รายการที่400บาทนะครับรายการนี้ขอ400บาทนะครับนะ3ดอกเลยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่11นะครับรายการที่11เป็นเนื้อผงธูปโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับเลขค้นเบอร์หมายเลข19เลขค้นเบอร์หมายเลข19พี่รายการนี้400บาทราคาเดิมครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่าน108ครับเลขโค้ดเบอร์95เนื้อว่าน108หน้ากากทองทิพย์หรือหน้ากากชุบทองนะครับเลขโค้ดเบอร์95นะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่400บาทนะครับรายการที่12เปิดอยู่ที่400บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่13ครับ รายการที่3เป็นเนื้อผงขมิ้นตะกรุดทองทิพย์นะครับเลขค้นเบอร์79นะครับหมายเลขค้นเบอร์79พี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับหมายเลขค้นเบอร์79ครับรายการนี้ขอแบ่งนะครับพี่ๆที่350บาทนะครับต่อมาครับรายการที่14ครับรายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากครับเป็นเนื้อชานหมากตะกรุดเงินคู่นะครับเลขค้นเบอร์64ตะกรุดเงินคู่เลขค้นเบอร์64รายการนี้ขอที่400บาทนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับนะรายการที่15รายการนี้เลขค้นเบอร์7นะครับเป็นเนื้อว่านส้มตะกรุดทองแดงนะครับเป็นเนื้อตะกรุดทองแดง3ดอกพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข77นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข77พี่รายการนี้ขอที่400บาท รายการนี้ขอที่400บาทนะครับนะรายการที่15ต่อมาครับรายการที่16ครับรายการที่16เนื้อผงธูปตะกรุดทองแดง3ดอกครับเลขค้นเบอร์หมายเลข89นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข89ครับนี่รายการนี้นี่นะรับไปพี่ชายนะครับขอที่350บาทครับ ต่อมาฮะรายการที่17ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านใบลานนะครับไพลดำนะครับเลขค้นเบอร์98ตะกรุดทองทิพย์นะฮะคู่นะครับเลขค้นเบอร์98พี่รายการนี้ขอที่400บาทนะครับเนื้อบาลานนะครับไพลดำนะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่18ครับนะรายการที่8เป็นเนื้อจินดามณีหน้ากากทองแดงผิวรุ้งนะครับหน้ากากทองแดงผิวรุ้งพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข10เลขค้นเบอร์หมายเลข10เนื้อจินดามณีหน้ากากทองแดงผิวรุ้งพี่รายการนี้ขอที่450บาทครับรายการนี้ขอที่450บาทครับเป็นรายการหายากและยอดนิยมนะครับรายการที่18ต่อมาครับรายการที่19ครับรายการที่19เลขค้นเบอร์หมายเลขเบอร์อย่างเงี้ยครับหมายเลข66ครับรายการนี้เป็นเนื้อขมิ้นเกสรรายการนี้เนื้อทองทิพย์นะครับนามบิกุลทองทิพย์อยู่ด้านซ้ายด้านขวาครับรายการนี้ขอที่350บาทครับรายการที่19ต่อมาครับรายการ20ครับเนื้อผงขมิ้นเหมือนกันพี่นะครับตะกรุดทองทิพย์2ดอกพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข4รายการนี้เอาไปพี่นะฮะ350บาทเช่นเดียวกันครับนะรายการที่20ต่อมาฮะรายการ21ครับนะเลขโค้ดตัวเดียวครับหมายเลข3นี่กุดทองแดง3ดอกเลยรายการนี้เลข4ตัวเดียวโอ้โหเลขสวยด้วยเลข4เลข3ตัวเดียวเลขสวยนะรายการนี้ขอที่400บาทรายการนี้ขอที่400บาทเลข3ตัวเดียวพี่สวยๆเลย ต่อมาครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการ22ครับเนื้อผงขมิ้นตะกรุดเงินแท้ครับรายการนี้เลข code number หมายเลข44รายการนี้ขอเพียงแค่400บาทครับราคาเดิม ต่อมาครับรายการ23ครับเป็นเนื้อผงธูปนะฮะตะกรุดทองแดงนะครับ3ดอกเลขโค้ดเบอร์38นะครับเลขโค้ดเบอร์38ตะกรุดทองแดง3ดอกพี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่350บาทครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการ24ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านส้มนะครับนะตะกรุดทองแดง3ดอกครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข51ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข51ครับพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องอยู่ที่350บาทครับรายการนี้นะครับรายการ24นะครับ ต่อมารายการ25ครับรายการนี้เป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์ครับเป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับเลขโค้ดเบอร์13เลขโค้ดเบอร์13ที่รายการนี้เอาไปพี่350บาทครับ ต่อมาครับรายการ26ครับรายการ26เป็นเนื้อว่านพลายดำนะครับนาตะกรุดทองทิพย์2ดอกเลขโค้ดเบอร์43ครับเลขโค้ดเบอร์43พี่รายการนี้เอาไปพี่350บาทครับ ต่อมารายการ27ครับ รายการ27ครับเป็นรายการนี้เป็นว่าน108นะฮะหน้ากากชุบทองพี่เลขโค้ดเบอร์85นะครับเลขโค้ดเบอร์85พี่รายการนี้400บาทนะครับ ต่อมารายการ28ครับ มันยัง24 25 26 27เมื่อกี้27นะพี่โทษที27นะครับ27เลขโค้ดเบอร์85ต่อมาการ28ครับ28เลขโค้ดเบอร์33นะครับ28เลขโค้ดเบอร์33เนื้อว่าน108จินดำนีมนนี่ฮะรุ่นนี้นะครับหน้ากากชุบทองครับในเนื้อทองทิพย์นี่ฮะนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์33ครับรายการ28นะครับ400ครับต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการ29ครับเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดครับนาตะกรุดทองทิพย์2ดอกเลขโค้ดเบอร์37ครับรายการนี้350บาทครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับนะรายการที่30ครับรายการที่30เนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดทองทิพย์2ดอกเลขโค้ดเบอร์38ครับเลขโค้ดเบอร์38พี่รายการนี้นะครับ350บาทครับ วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับ30รายการหากชอบใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ